Mission Evo เกมมือถือเอาชีวิตรอดจากเหล่าซอมบี้และผู้เล่นด้วยกันสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกม Open World pvp นะครับผมก็คือซอมบี้จะมีเลเวลและหลังจากเราฆ่าซอมบี้เราจะได้เลเวลนั้นด้วย และถ้าคุณผู้ชมคิดว่าถ้าโหลดเกมนี้มากลัวจะเล่นไม่เป็นคุณผู้ชมไม่ต้องกังวลไปนะครับเพราะว่าทางตัวเกมจะสอนทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการตัดไม้สร้างบ้าน วิธี craft อาวุธ หรือวิธีการฟาร์มต่างๆ อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือเป็นเกมเอาชีวิตรอดจากซอมบี้แล้วก็ผู้เล่นด้วยกันก็คือมันมีการ pvp แล้วก็ pve นั่นเอง โดยจุดประสงค์ของการ pvp และ pve ในเกมนี้ก็คือการเก็บรวบรวม Ember ให้ได้เยอะที่สุดเพื่อที่จะชนะในการเล่นแต่ละรอบไปนั่นเองนะครับผู้ที่ชนะหรือมี Ember สูงสุดในเซิร์ฟของรางวัลที่ได้ก็คือเหรียญต่อสู้นั่นเอง ซึ่งเหรียญนี้ก็ใช้ในการสุ่ม skin ไม่ว่าจะเป็น skin ปืนหรือว่า skin อะไรต่างๆนะครับผมก็มีให้สุ่มที่หน้าล็อบบี้นะอย่างน้อยเราก็ต้องติดใน สาม อันดับให้ได้ ซึ่งเกมเกมนี้ก็เต็มไปด้วยความตื่นเต้นเร้าใจ มันจะเป็นยังไงอย่างนั้นเหรอติดตามรับชมกันได้เลยครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission Evo แน่นอนนะครับผมหลังจากเข้าเซิร์ฟมาครั้งแรกอันดับแรกเราก็ต้องตัดไม้เพื่อมาสร้างบ้านนี่นะครับผมสำหรับการสร้างบ้านก็สร้างได้ตามแต่คุณผู้ชมเลยนะสำหรับใครที่เคยเล่นเกม Rust มาก็น่าจะสร้างบ้านได้ไม่ยากนะครับ นอกจากนั้นใครที่ชอบจับสัตว์เนี่ยทางตัวเกมก็ยังสามารถให้เราจับม้าไปใช้งานได้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นพาหนะในการเดินทางนะ หลังจากนั้นผมก็ทำการ craft ปืนลูกซองพร้อมกับกระสุนอีกชุดหนึ่งนะผมเพื่อที่จะมาฟาร์มบอสแบนชีนั่นเองนะครับเพื่อที่จะเอา Ember ไปยัดใส่ในตู้เก็บ Ember ของเรานะเพื่อที่เราจะได้ติดอันดับของเซิร์ฟเวอร์นั่นเอง เชี่ย warp ได้ด้วย warp หรอ warp หรออุ้ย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  warp หรอนี่ไง และนี่ก็คือหน้าตาของ Ember ที่เราต้องเก็บนะครับผมเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในเกมนี้เลยนะเพราะฉะนั้นก็รักษามันเท่าชีวิตนะครับเก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยอู้อร่อยมากอืมกระสุนอีกสองร้อยแล้วหลังจากนั้นผมก็เข้าไปฟาร์มในห้องการ์ดเขียวนะครับผมซึ่งการ์ดเขียวก็หาได้ไม่ยากนะทางตัวเกมก็จะสอนวิธีหาอยู่ก็ไม่ยากเท่าไหร่สำหรับใครที่อยากเล่นก็ลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างเลยนะครับผม ตอนนี้ก็มีแค่ของ Android นะ สำหรับ iOS เนี่ย ตอนนี้เปิดให้ ลงทะเบียนล่วงหน้าแล้วก็ไปลงทะเบียนกันได้นะครับภายในห้องการ์ดเขียวเนี่ยก็จะมีพวกอาวุธกระสุนปืนแล้วก็รวมถึงตู้เก็บการ์ดเหลืองเลยนะเราก็ต้องใช้การ์ดเหลืองในเมืองขั้นสองนะครับผมเป็นเมืองเลเวลสองนะถึงจะสามารถใช้การ์ดเหลืองได้โดยเกมเกมนี้เนี่ยจะมีเมืองทั้งหมดสองเลเวลนะครับผมเลเวลหนึ่งและเลเวลสองนะ หลังจากที่ได้ Ember ทุกครั้งก็อย่าลืมเอามาเก็บที่ตู้เก็บที่บ้านของเราทุกครั้งนะครับเพื่อกันของเราตกนะหลังจากที่เก็บ Ember เข้าตู้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะติดอันดับทันทีเลยนะครับผมหลังจากที่เราไม่ติดอันดับที่ไหนๆเลยนะหลังจากนั้นผมก็ไปหาฟาร์มเศษวัสดุนะครับผมเพื่อที่จะมาเรียนรู้ไดนาไมต์นะก็ตีถังบ้างแล้วก็เอาพวกเศษนู่นเศษนี่ไปย่อยที่ตู้ย่อยบ้างนะครับผมก็ได้เศษวัสดุมาทั้งหมดเจ็ดร้อยกว่านะหลังจากนั้นผมก็ต้องการฝ้ายเพื่อที่จะมาทำการ craft ระเบิดไดนาไมต์นะครับผมซึ่งฝ้ายเนี่ยก็หาฟาร์มได้ตามธรรมชาติทั่วไปเลยนะแต่หลังจากที่ผมฟาร์มต้นฝ้ายไปต้นแรกไม่ทันไรอยู่ก็มีคนจากที่ไหนมาไม่รู้นะผมมายิงที่หลังของผมนะเรียกได้ว่าทำผมสะดุ้งเลยโอ๊ยโอ๊ยแหลกแหลกแหลกแล้วก็อยากให้คุณผู้ชมมองข้ามการยิงของผมไปนะครับผมเพราะว่ามันค่อนข้างกากนะแล้วก็โทรศัพท์ของผมก็ค่อนข้างกากด้วยเช่นกันก็เลยทำให้เกมเนี่ย เอฟ พี เอส ตกนิดนึงนะเพราะว่า ซี พี ยู ของโทรศัพท์ผมมันไม่แรงเท่าไหร่นะครับผมแต่ก็ยังดีนะครับที่ผมชนะการ pvp ในรอบนี้ได้ ทักทายเขาไปทีนึงนะครับโดยการย่อ หลังจากนั้นก็ฟาร์มต้นฝ้ายเพลินๆเลยครับแล้วก็กลับมา craft ระเบิดที่บ้านของเรา หลังจากที่อุปกรณ์อะไรครบเป็นที่เรียบร้อยก็สามารถ craft ได้แล้วนะแต่ขาดฝ้ายอีกห้าอันครับผมก็สามารถ craft ได้อีกหนึ่งลูกนะผมก็เลยได้ออกไปฟาร์มอีกรอบนึงฟาร์มไม่ทันไรก็เจอคนอีกแล้วมาไม่ให้ซุ้มไม่เสียงทุกทีเลยตกใจหมดอืมอืมความแม่นนี่มัน ความแม่นนี่มัน นี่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 อืม อืมมั่ว ยิงมั่วชัดๆและหลังจากนี้ผมรู้สึกว่าผมต้องการที่จะติดอันดับที่ดีกว่านี้ในเซิร์ฟเวอร์นี้นะก็เลยออกไปทำการฟาร์มบอสนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเมืองที่ผมไปบ่อยๆหรือว่าเป็นเมืองหิมะนะโดยทั้งสองเมืองที่ผมไปก็เป็นเมืองเลเวลหนึ่งนะครับสลับกันไปสลับกันมานะจนบางทีที่ผมไปเนี่ยบอสที่ผมฟาร์มยังไม่เกิดนะครับผมในระหว่างนั้นก็ฟาร์มเวลจากพวกซอมบี้รอนะเวลในเกมนี้ก็สำคัญนะครับผมยิ่งตัวละครเราเลเวลเยอะเนี่ยเลือดของเราก็เยอะตามไปด้วยนะเพราะฉะนั้นก็สามารถฟาร์มซอมบี้ไปพลางๆได้นะครับ ในระหว่างที่ผมฟาร์มบอสก็มีการ pvp เล็กๆน้อยๆนะครับผมระหว่างทางที่ไปฟาร์มกับเดินกลับบ้านเนี่ยก็พบเจอผู้คนอยู่บ่อยๆนะ แล้วหลังจากนั้นรู้สึกว่าบ้านไม้มันรู้สึกไม่ปลอดภัยยังไงก็ไม่รู้นะผมก็เลยทำการอัพบ้านจากบ้านไม้กลายเป็นบ้านหินครับผมแล้วก็อัพประตูจากประตูไม้ปกติเป็นประตูเหล็กเลยแล้วกันเพื่อความปลอดภัย หลังจากที่ฟาร์ม Ember มาอย่างเนิ่นนาน ตอนนี้ผมก็ได้ติด top สาม ของเซิร์ฟเวอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เอาว่าหลังจากที่เหน็ดเหนื่อยมาอย่างนานมาอย่างยาวนาน ตอนนี้ผมก็ค่อนข้างพอใจแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าไอ้ที่หนึ่งเนี่ยมันไปฟาร์มยังไงนะ ไม่รู้ว่ามันไปดีดมาจากไหน ฟาร์มมาได้ตั้ง สิบสี่ก้อนเนี่ย อย่างตึง ตัดภาพมาคุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าทำไมผมถึงน็อกและกำลังจะตายแบบนี้ คุณผู้ชมเห็นหน้าผาตรงนั้นไหมครับ ใช่แล้วครับ ผมไม่เห็น บ้าจริง ซึ่งในตอนที่ผมเล่นตอนนี้ก็ดึกมากๆแล้วนะครับผม ก็ได้เวลาไปนอนนะ ก่อนที่จะไปนอนก็ทำการอัพบ้านเหล็กก่อนนะครับผม เพื่อความสวยงามแล้วก็แข็งแรงขึ้นนะ พอตื่นเช้ามาวันใหม่ก็ได้เวลา raid บ้านครับผม คุณผู้ชมไม่ต้องคิดมากเลยนะครับ ถ้าจะเล่นเกมนี้นะ เพราะว่าทางตัวเกมเนี่ยสอนให้หมดทุกอย่างเลย ลิงก์อยู่ด้านล่างนะจ๊ะ แปะระเบิดไดนาไมต์ไปที่บานประตูเลยนะครับ สำหรับประตูไม้เนี่ยก็ใช้ประมาณ สอง ลูกนะ สอง ลูกต่อหนึ่งบาน ก็ใช้ไปเลย สอง ลูก สอง ลูก แล้วเราก็จะได้เจอกับตู้ Ember ของศัตรูของเราแล้วนะครับ โดยตู้ Ember เนี่ยจะสามารถใช้เป็นระเบิดไดนาไมต์ในการทำลายก็ได้ หรือว่าจะใช้เป็นขวานหรือว่า pickaxe ในการทำลายก็ได้นะครับ ส่วนผมใช้ขวานนะจะได้ประหยัดไดนาไมต์ของเรา แต่ก็จะใช้เวลานานกว่าการใช้ระเบิดไดนาไมต์นะ แต่ประหยัดเวลา โดยการ raid บ้านแต่ละทีเนี่ยก็อย่าลืมทุบกล่องทุบเตียงของฝั่งผู้เล่นด้วยนะครับผม เพื่อที่กันให้ผู้เล่นไม่เกิดที่บ้านได้นะ แล้วก็พวกกล่องสมบัติหรือว่ากล่องเก็บของของผู้เล่นเนี่ยก็จะมีพวกทรัพยากรต่างๆนะที่ผู้เล่นฟาร์มมาเก็บไว้นั่นเอง ทีนี้ผมก็พอมีทรัพยากรขั้นหนึ่งแล้วนะ รู้สึกว่าอยากจะไปบุกบ้านของพวกเนเมซิสนะครับ ก็เลยทำการเตรียมระเบิดแล้วก็ไปบุกเลยนั่นเอง เอาไปก่อนหนึ่งลูก เอ๊ะ ทำไมเลือดไม่ลดวะ หลังจากที่ผมปาระเบิดไปครั้งแรกนะครับผม ผมค่อนข้างที่จะงงนะว่าทำไมเลือดของมันไม่ลดแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับ ผมเสียระเบิดไปประมาณ สอง ลูกฟรีๆนะ แต่ก็ไม่ระเบิดนะครับ เป็นอะไรที่งงมากๆเลย สำหรับใครที่รู้ว่าทำไมมันระเบิดไม่เข้า ก็ฝากอธิบายไว้ใต้คอมเมนต์หน่อยนะ และหลังจากนั้นผมก็ขี่ม้าไปเรื่อยนะผม แล้วก็ไปเจอบ้านหลังหนึ่งนะ รู้สึกว่าบ้านหลังนี้ไม่มีหลังคานะผม ก็เลยทำการคราฟบันไดแล้วก็มาปีนบ้านเลยนะ เข้ามาก็พบกับผู้เล่นกำลังนอนอยู่นะครับผม ซึ่งในตัวก็มีของไม่ได้มากมายอะไรขนาดนั้นนะ น่าจะเพิ่งเล่นนะครับ ยิงทิ้งเลย ระหว่างนั้นก็มีการ pvp บ้างเล็กน้อยนะผม นี่ขนาดผม เอฟ พี เอส ตกแต่ก็ยังเล่นสนุกเลยเนี่ย เชี่ย เอ เค แล้วดูสิครับ ของที่ผม pvp ได้ล่าสุด เอ เค เอ็ม ครับผม โอ้ my god นี่ผมยังไม่สามารถ craft ได้เลยนะเนี่ย แล้วมา drop อย่างนี้ โอ้โห หวานปากเลย หลังจากที่ได้ เอ เค มาก็รู้สึกว่าอยากจะลอง damage ของปืนว่ามันแรงขนาดไหน ก็เลยลองเอามันไปฟาร์มบอสซอมบี้ที่เมืองเลเวลสองนะครับผม เพื่อทดสอบความแรงนะ หลังจากยิงแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเสียงมันเร้าใจมากเลยครับผม เป็นปืนที่แรงมากๆเลยนะ ยิงบอสซอมบี้แป๊บเดียวก็ตายแล้วผม แน่นอนว่าแรงกว่าปืนก่อนหน้านี้ของเราแน่นอนนะ ระหว่างที่กลับมาจากการฟาร์มเนี่ยก็ถูกซุ่มยิงอีกแล้วนะครับผม แต่แน่นอนนะครับผม ผมก็ชนะมาได้เหมือนเช่นเคย แล้วดูศพศพนี้ที่มัน drop สิครับผม
ว้าว เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง
ปืน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง ครับ โอ้โห หวานปากอีกเช่นเคย และหลังจากนั้นผมรู้สึกว่าอยากจะกลับไปดูบ้านของเนเมซิสนะครับผมว่ามันเป็นยังไงกันบ้าง กลับมาเอ้า ประตูเป็นรูเฉย พร้อมกับมีบันไดแปะอยู่นะครับ รู้สึกว่าจะมีคนมาระเบิดประตูไว้นะครับผม แต่รู้สึกว่าของข้างในยังอยู่นะ แต่ผมก็ได้ขึ้นไปดูบริเวณชั้นสองแล้วผมก็พบกับเหมือนจะเป็นกล่องศพของใครก็ไม่รู้นะ น่าจะเป็นของผู้เล่นที่มาระเบิดก่อนหน้านี้นะครับ ด้วยความที่หิวของผมก็ได้วิ่งเข้าไปที่ศพนั้นโดยทันที โดยไม่ได้สังเกตอะไรบริเวณรอบๆเลยนะครับว่ามันมีป้อมปืน shotgun อยู่ด้านบนนะ ก็เรียบร้อยแล้วครับผมตามสภาพนะ แตก แต่ผมไม่ยอมท้ออยากได้ของคืน กลับมารอบที่สองก็โดนยิงอีกเหมือนเดิม รู้สึกว่าเป็นการที่เกิดตายวนเวียนซ้ำไปซ้ำมาซ้ำไปซ้ำมานะครับผม รอบที่สามก็ค่อยๆแง้มดูนะว่าป้อมปืนมันอยู่ตรงไหนนะครับ หลังจากที่เห็นก็ทำการนำระเบิดไดนาไมต์โยนไปนะ แน่นอนนะครับผมว่ามันไม่โดนอย่างแน่นอนนะ หลังจากนั้นผมก็ได้คิดอะไรออก มันมีแรมอยู่แล้วครับผม ก็เลยทำการมุดไปที่แรมนะ แล้วก็เป็นไปตามอย่างที่คิดนะครับ ป้อมปืนไม่สามารถยิงเราผ่านแรมได้ ก็เป็นอะไรที่ easy แล้วก็ทำการทำลายกล่องตรงนั้นนะครับผม เพื่อที่จะดูว่าในกล่องนั้นมีอะไร เท่านั้นแหละครับ โอ้โห เหล็กเป็นพันเลยนะ ไม่ต้องเสียเวลาฟาร์มมาเผาเองเลยนะ อร่อย และหลังจากนั้นด้วยความที่คิดอะไรอยู่ไม่รู้ ก็รู้สึกว่าอยากจะยิงป้อมปืนนี้ทิ้งซะ เพราะว่าจะได้ฟาร์มง่ายๆนะผม แล้วก็จะสามารถกู้ของได้นะ แง้มไปแค่นิดเดียวเท่านั้นแหละ โดนป้อมยิงตายอีกแหละ แล้วอยู่ๆผมก็มีไอเดียอีกไอเดียหนึ่งขึ้นมาแล้วผมว่าถ้าลองยิงกังหันลมเนี่ย ป้อมปืนมันจะหยุดทำงานไหมนะ หลังจากนั้นผมไม่รอช้าแล้วครับผม ใส่เลย เป็นอย่างที่ผมคิดไว้จริงๆนะผม ป้อมปืนหยุดทำงานไปที่เรียบร้อยนะ และด้วยความแค้นของผมก็เลยทำการยิงป้อมนี้ทิ้งแม่งเลย อ่า ทีนี้เราก็จะได้ฟาร์มแบบปลอดภัยชิลๆ หลังจากนั้นผมก็ได้ทำการนำระเบิดไดนาไมต์เนี่ยมาระเบิดประตูที่เหลือนะครับผม เพื่อที่จะหา Ember นะ เพราะว่าตอนนี้มันมีแจ้งเตือนข้างบนขวานะครับว่ามี Ember อยู่ในบริเวณใกล้ๆนะ หรือคือในบ้านหลังนี้แหละ แต่หลังจากการระเบิดประตูทุกบานแล้วเนี่ย แต่ก็ยังไม่เจอตู้เก็บ Ember เหมือนเดิมนะครับผม ไม่รู้ว่ามันเป็นบั๊กหรือว่าเป็นอะไรนะ สำหรับคุณผู้ชมที่รู้ก็ฝากคอมเมนต์บอกเลยนะครับผม มันงงๆแปลกๆนะ หรือว่าผู้เล่นก่อนหน้านี้อาจจะเอาไปแล้วผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ไม่สิ เพราะว่าขวาบนมันยังเป็นการสแกนว่ามี Ember อยู่ในแถวๆนี้อยู่นะครับ แต่ผมหายังไงก็หาไม่เจอนะ ไม่ได้ Ember ไม่อะไร ก็ถือว่าได้เหล็กมาเยอะพอสมควรนะครับ แต่อีกใจหนึ่งผมก็อยากได้ Ember อะ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้สำหรับใครที่อยากลองเล่นก็สามารถโหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ของผมเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณและกราบสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ
恋してにんちりばんばなたかにんちりばんばんブルンブルンブルン花びらも舞う。